สวัสดีคนมีฝันทุกคนด้วยนะครับผม นี้กลับมาอยู่กับไอดีหัวหน้าหน่วยหนึ่งเหมือนเดิม
获得我的认可。
เอ่อวันนี้ผมจะพาไปลงกิจกรรมสนามรบสุดขีด ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเจ้าตัวมังกรนะครับผม เดี๋ยวมาดูทีมกันว่า จัดทีมยังไง เงื่อนไขที่เขาห้ามเนี่ยจะเป็น ห้ามใช้ถังถังซานสำนักถัง วิญญาจารย์ เอส อาร์ ลงอย่างต่ำ สองคน จำนวนผู้รอดชีวิตไม่ต่ำกว่าหกคน วิญญาจารย์ เอส อาร์ ลงอย่างต่ำสามคน โปรดให้หลิวเอ้อหลง หรือเสี่ยวเย่ลงต่อสู้ด้วย โอเค เราก็ทำตามกฎเงื่อนไขครบนะครับ ส่วนเจ้าตัวมังกรสายฟ้าเนี่ย ผมไปยืมจากคนในสำนักมานะ มาดูตัวที่ใช้กัน จะมี มังกรน้อย ไอตัวนกน้ำแข็ง เซียงเซียง เจียงจู เอ้อหลง แล้วก็หนิวเกานะครับ มาดูวงแหวนที่ใส่กัน วงแหวนที่ใส่จะเป็นสองสองหนึ่งหนึ่ง หิมะ แล้วก็ป่องเขียว กระดูกจะเป็น เผาระเบิดยี่สิบสี่ดาว แล้วก็ลิงอาละวาดลิงอาละวาดสวรรค์สิบสองดาวนะครับผม ตัวมังกรสายฟ้าเนี่ยเราต้องเน้นแรง คือว่าถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะใส่กระดูกตามนี้นะ แล้วก็แหวนตามนี้เลย ตัวหลักของเราก็คือตัว เจ้า damage มาจากมังกรสายฟ้าเลยนะ เออหลง ใส่สองสองหนึ่งหนึ่งนะครับ มังป่องเขียวแล้วก็พิโรธ กระดูกไม่เน้นเท่าไหร่ เพราะว่าไม่น่าจะได้ตีหรอก อัพไปที่คี damage เจียงจูใส่หนึ่งสองสองหนึ่ง บุกค่าย อันใหม่แล้วก็อันเก่า นกน้ำแข็งใส่เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองเด็ดสวรรค์แล้วก็เทพวาจา เซียงเซียงใส่ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับ สำคัญเลยวงวงแหวนที่สี่ต้องเป็นวงแหวน สายหนึ่งนะครับ เสียงกวางเสียงแก้ว ก็นิวเก้าใส่เป็นหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งเสียงกวางเสียงแก้ว ก็ตามนี้ เอ่อถ้าเพื่อนๆจะทำ turn ให้มันไวที่สุดเนี่ย พยายามทำให้ มังกรน้อยอ่ะมาอยู่ตัวแรกนะครับผม เพราะทำไมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน โอเคผมจะมาลองลงให้ดูใหม่แล้วกัน จริงๆผมผ่านไปแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันรีแล้วไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา คลิปที่ผมอัดไว้ตอนลงผ่านเนี่ย มาตัดใส่ให้แล้วกันครับ เงื่อนไขการใช้มันเนี่ยไม่ยากครับ คือว่า รีจนกว่ามังกรน้อยแล้วเนี่ย จะโดนตีจนครบ สี่เกตก็ได้ และให้มันแบบ มาถึง turn เขาเนี่ย ให้เขาสามารถใช้ skill ได้แค่นั้นนะครับ คือว่าจบเลย เนี่ยถ้ามาถึง turn เนี้ย แล้วเขามีเกตห้าเกตเนี่ย สามารถระเบิดตูมเดียวตายเลย แค่นี้เราก็ผ่านภายในสาม turn นั้นครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวผม งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูคลิปที่ผมผ่านเลยแล้วกัน
迎接神龙的狂击！
โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ วิธีการเล่นแล้วก็วิธีเทคนิคการผ่านเจ้าตัวที่สามครับ เป็นเจ้าตัวมังกรนะ ก็เพื่อนๆคนไหนมีวิธีหรือว่า มีแนวทางการเล่นแบบไหนที่มันสามารถทำ turn ได้ไวกว่า ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ จะลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกัน แต่ผมว่า อันนี้น่าจะ work สุดแล้วนะสำหรับเจ้ามังกรน้อยเนี่ยสาม turn นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วแหละ ก็เอาแค่นี้พอแล้ว เอาแต้ม
获得我的。
กลุ่มเนี่ย มันจะมีกลุ่มเล็กนะ แต้มอันดับกลุ่มเล็กเนี่ย พยายามเอาที่หนึ่งไว้ก็พอแล้ว ส่วนเขตต่อสู้เนี่ย เราไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับเขามากก็ได้ ถ้ากลุ่มเล็กเราได้ที่หนึ่งแล้วเราก็ได้ของรางวัล ได้ของรางวัลเต็มแล้วนะเนี่ยอันดับหนึ่งได้ของรางวัลก็ดีอยู่นะครับ ประมาณนี้ก็พอละ ส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปรี อันนี้สักหน่อย เพราะว่าผมทำไว้สิบ turn ผมยังไม่ได้ไปแก้เลย เผลอๆอันดับอาจจะขึ้นมาหรือว่าไม่ขึ้นก็ได้นะ ต้องไปลองดูก่อน สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย